เจาะลึกความสวยเตอร์ Dior นะคะเป็นนางเอกซีรีส์จีนเชื้อสายอุยกูร์นะคะตี๋ลี่เร่อปากันค่ะวันนี้ How to be เธอนั่นเองนะคะเนื่องจากเบื้องหลังความงามของเธอนั้นหมอสืบทราบมาแล้วว่าเธอมีเชื้อสายอุยกูร์ความเป็นจีนผสมแขกก็ทำให้ใบหน้าของเธอเนี่ยได้รับอิทธิพลมาทางตะวันตกด้วยก็คือจะมีความแบบสวยคมแบบตะวันตกเริ่มจากสัดส่วนใบหน้าเลยนะคะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งของเธอนั้นคมชัดเห็นได้ชัดทรงของกะโหลกค่อนข้างจะแคบแล้วไปทางตะวันตกก็คือจะมีความแบบว่าหน้าแคบนะคะ
ซึ่งก็
lateral เนี่ยจะค่อนข้างจะพุ่งหรือด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้แบนเหมือนเอเชียปกติจะค่อนข้างพุ่งแล้วก็จมูกคมสันเลยนะคะนี่คือเธอไม่ได้ผ่าตัดศัลยกรรมนะคะตานี่จะเป็นแบบว่าทรงแบบว่าตาโตมากคมจะเบ้าตาเนี่ยชัดนะคะแล้วตาค่อนข้างบางประมาณนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นทรงที่แบบว่าคือทุกอย่างของเธอออกไปทางตะวันตกก็เลยทำให้เธอมีความคมชัดสวยคมแบบตะวันตกแต่ยังมีเชื้อสายจีนอยู่ด้วยก็เลยทำให้เป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นลูกครึ่งจีนแขกประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้มีความสวยคมแบบจีนและความเป็นแขกเข้ามาด้วยนะคะทีนี้ประเด็นสำคัญ how to be เธอนั่นเองนะคะจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเครื่องหน้าจะแบบอยากได้สายฝอมากๆอย่างเงี้ยไปทำศัลยกรรมด้วยส่วนปากเนี่ยเราสามารถฉีดปากให้เป็นกระจับให้เป็นทรงแบบนี้ได้เลยนะคะให้พุ่งๆแล้วก็มีความแบบพุ่งออกมาข้างหน้าเยอะหน่อยแบบนี้ได้เลยส่วนจุดเด่นประเด็นสำคัญก็คือกรอบหน้านะคะจะเห็นว่าดาราทุกคนไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนทั้งไทยทั้งจีนทั้งเกาหลีพวกเนี้ยกรอบหน้าคมชัดเป๊ะหมดนะคะเห็นไหมคะความเป็นกรอบเป็นสันของเธอนะเป๊ะมากก็คือคมกริบเลยนะคะเนื่องจากเธอมีความเป็นแบบได้ความตะวันตกมาเธอจะมีใบหน้าค่อนข้างแคบหน่อยนะคะแต่ประเด็นสำคัญคือความกรอบหน้าคมชัดอันเนี้ยซึ่งเราสามารถทำได้โดยการทำ double ultra lifting นั่นเองถ้าคนที่แบบมีความหย่อนคล้อยมีความย้วยหน้าไม่เรียบกรอบหน้าไม่ชัดนะเราสามารถเก็บด้วยการที่ยกหน้าทำให้หน้าตึงขึ้นแล้วก็สลายไขมันส่วนเกินบริเวณช่วงล่างนะคะตรงเหนียงออกก็ทำให้ได้ความกรอบหน้าที่พุ่งและคมชัดแบบเธอคนนี้นะคะ